Action
กูขอบใจพวกมึงมากนะ ที่มาช่วยกูวันนี้
เฮ้ยเลมโบ แล้วพวกทหารที่มันเฝ้าล่ะ เขาไปไหนกันหมดวะ
ว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆเลยวะ
มึงก็ต้องเข้าไปก่อนมึงก็รู้เองแหละ
บอกให้ออกไปไง ตัวอะไรวะ ตัวแลมโบมันก็จะเป็นผู้นำนะแล้วก็เป็นพี่ที่ต้องดูแลน้องก็เจอซอมบี้มาเป็นร้อยอย่างเงี้ยแล้วเราต้องลุย แต่ชีวิตจริงไม่ไม่ลุยดีกว่า เฮ้ยไอ้นี่บัง บังบัง เฮ้ย เฮ้ยมึงจะบังเดียวเลยได้ไง
ก็จะมีแลมโบมีคูเปอร์มีบาสออดี้แล้วก็มีออโต้มีกระสุนก็จะเป็นกลุ่มเพื่อนด้วยกันส่วนตัวน่าจะเป็นผู้ชายที่ชอบใช้กำลังชอบอะไรเงี้ย
เราพอจะมีวิธีการจัดการกับไอ้เชื้อโรคนี้ไหม งั้นก็ดีดิ เราจะได้ไปล่าซอมบี้กัน
รอชีวิตตัวเองให้รอดจากโรงพยาบาลนี้ก่อนไหม
มีพี่ชายกับน้องชายหนึ่งคนพี่ชายก็จะเป็นเจมส์ครับส่วนน้องชายก็จะเป็นน้องกายครับผม
เป็นเด็กดื้อครับแล้วก็เป็นคนแบบมุทะลุเลยครับ
พระเจ้าโกหกช่วยลูกด้วย
พี่ไม่สงสัยเหรอว่าทำไมทหารเขาสั่งปิดที่นี่
ก็กลายเป็นว่าเราไปเจอพ่อแม่ในนั้นอีกซึ่งเราคิดว่าพ่อแม่ตายไปแล้ว
พ่อจ๋า พ่อจ๋า
ก็ต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังซอมบี้นะครับผมหนังซอมบี้แนวนี้เนี่ยยังไม่มีครับผมต้องบอกว่าเป็นทั้งอา comedy ครับผมแล้วก็มีแอคชั่นด้วยแล้วก็มีดราม่าด้วยครับผมยังไงแล้วก็มีอะไรให้ตื่นเต้นตลอดเวลาอยู่แล้วครับผม
ผมเป็นนักฆ่าครูครีสเฮ้ยเฮ้ย
นักฆ่าซอมบี้
ผมเป็นนักฆ่าซอมบี้ครับ
โอ้โหยังไม่หมดเลย
<laughs>